นึกถึงหนังเรื่องไอ้นั่นเลยอะเคยดูไหม
เรื่องอะไร
ธี่หยดอะ
งั้นก็จะอยู่ทำไมล่ะ
โอ้ เสียงหึ มาดูแลความปลอดภัยให้เด้อเจ้าแม่เด้อ คงไม่มีใครกล้าเข้ามาวุ่นวายหรอก ดูทรงแล้ว
เมื่อก่อนมั่วสุมมั่วสุมตรงศาลาเนี่ย
อืม อ่าฮะ มีหวยบ้างไหม ขอหวยเจ้าแม่หน่อย โอ้ไผ่
นั่งลั่น
อืมไผ่น้ำเลยอะ นึกถึงหนังเรื่องไอ้นั่นเลยอะ เคยดูไหม
เรื่องอะไร
ธี่หยดอะ
ฮะ
ธี่หยด
งั้นก็จะอยู่ทำไมล่ะ กลับ
Run.